คือตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเป็นธุรกิจแห่งอนาคตจริงๆ แค่มีมือถือเครื่องเดียว เราสามารถซื้อของที่เราต้องการทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ โปรเจกต์ที่ผมจะนำเสนอ จะเปลี่ยนแปลงโฉมธุรกิจอีคอมเมิร์ซในประเทศอย่างแน่นอนครับ
ทำไมฉันต้องลงทุนกับเด็กเพิ่งเรียนจบด้วย ฮะ
อยู่ๆก็มาขอเงินง่ายๆ ผลงานก็ไม่มี ไม่น่าเชื่อถืออะไรสักอย่าง คิดจะจับเสือมือเปล่าเหรอ
ให้โอกาสผมได้พิสูจน์ตัวเองสิครับ ว่าผมสามารถทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า และที่ผมมาเนี่ย ผมไม่ได้มาขอเงินนะครับ ผมมาเพื่ออยากจะเป็นโค้ชให้พวกคุณต่อยอดธุรกิจ ผมจะทำให้พวกคุณรวยกว่าเดิมอีกหลายเท่า
ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม สอนตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
รวยมาได้ยังไงวะ ความคิดกระจอก
ไอ้เด็กว่ามันซืน
ไอ้แก่กะโหลกกะลา อย่าเพิ่งตายนะครับ รอให้ฉันรวยกว่าแกก่อน อีกไม่นานหรอก